ส่วนในช่วงมุมมองแห่งรักวันนี้นะครับเราจะไปพูดคุยกับผู้ชายซึ่งในความเห็นของผมคิดว่าเป็นผู้ชายที่น่าอิจฉาคนหนึ่ง
อีกแล้ว
นะฮะก็คือท่านบก.ของนิตยสาร For Him Magazine FHM นะครับดร.ปกรณ์ ตันศิริ
บก.ท่านนี้ทำให้สาวๆหลายคนนะคะมีเสน่ห์เย้ายวนใจ แล้วเราก็ส่งถูกคนซะด้วยนะคะ
ส่งใครไปนะครับ
เราส่งน้องแมวไปค่ะ
น้องกาละแม
ไป ล้วงลึกเรื่องลับกับบก.หนุ่มคนนี้ค่ะ
ครับไปชมกันเลยครับ
เซ็กส์เหมือนกับอะไรพี่
กาแฟถ้วยแรกตอนเช้า
โอ้โหย
ดื่มเข้าไปแล้วตื่นเลย
ขนาดนั้นเลย
ตื่นเลยพร้อมวันนี้พร้อมทั้งวันพร้อมที่จะลุยต่อ
กาแฟพี่เป็นกาแฟดำกาแฟใส่นมหรือกาแฟใส่น้ำตาลหรืออะไรคะ
กาแฟดำฮะที่ดื่มในห้องแอร์
เหรอ นี่โอ้โหนึกภาพออกกันเลยนะคะบก
เย็นๆ
FHM มีไหมล่ะ outdoor แบบพี่ไปเคยถามคนอื่นเขาเนี่ย
ระเบียงใต้ต้นไม้
อืม
ชายหาด ในรถอะไรพวกนี้มันก็เป็น standard อยู่แล้ว
เหรอคะ
ครับ
มีความตื่นเต้นเร้าใจมากกว่า indoor ไงคะคุณพี่
คือมันให้ความรู้สึกที่ว่า แปลกไปจาก
อ่า
ปกติที่เราเค
ค่ะ
ยปฏิบัติมา
มุมมองแห่งรักวันนี้ดิฉันกระแมค่ะอยู่ในบ้านที่สวยงามอีกแล้ววันนี้เราอยู่กันในบ้านของโนเบิลวาน่าวัชรพลนะคะ บรรยากาศซะขนาดนี้และบรรยากาศดีๆอย่างนี้ค่ะดิฉันมีนัดกับชายหนุ่มค่ะคุณแถมชายหนุ่มคนนี้เป็นชายหนุ่มที่ผู้ชายทั่วประเทศเนี่ยอิจฉาเขาเหลือเกินเพราะว่าเขาเป็นบก.หนังสือผู้ชายที่ทุกคนจะต้องมีเป็นคัมภีร์เลยล่ะค่ะนั่นก็คือหนังสือ FHM for Him Magazine นั่นเองไม่ใช่ใครอื่นค่ะวันนี้นั่งอยู่กับดร.ปกรณ์ค่ะสวัสดีค่ะพี่ปุ๋ยค่ะ
สวัสดีครับ
ดร.ปกรณ์คนนี้คุณคะหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าเป็นด็อกเตอร์จบปริญญาเอกด้านวิศวกรการระเบิดตึกอะไรสักอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่
ทำนองนั้นครับ
พี่ไม่ไประเบิดตึกแต่พี่มาระเบิดหัวจิตหัวใจชายหนุ่มทำไมคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนกลับมาจากอังกฤษใหม่ๆนะฮะก็หางานทางด้านวิศวะทำเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่า <clears throat> งานที่เรา specialize เนี่ยก็คือการ พฤติกรรมของตึกหลังจากที่โดนระเบิดเนี่ยมันไม่มีในประเทศ
เอ้าแล้วชีวิตยังไงคะผกผันมาเป็นบก.หนังสือได้ยังไงคะ
ก็ตอนปีสุดท้ายครึ่งปีสุดท้ายที่เรียนที่อังกฤษเนี่ยคือ เพื่อนผมซึ่งก็สนิทกันเป็นแก๊งเดียวกันที่อังกฤษเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือคุณวิรักษ์โหลทอง
อืม
แกกำลังดีลกับฝรั่ง ว่าจะเอา FHM เนี่ยเข้ามาในประเทศไทย
ค่ะค่ะ
ซึ่งเป็นตลาดใหม่ เป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ที่เมืองไทยยังไม่มี
อ่าฮะ
เขาก็ <coughs> คุยกับผมผมก็สนใจที่จะทำระหว่างที่อยู่อังกฤษก็ได้ไปฝึกงานกับที่ FHM บริษัทแม่นะฮะที่อังกฤษ
เออ เออค่ะ
แล้วก็พอกลับมาโอ้กว่าจะดีลสัญญาอะไรกันนี่ปีกว่า
กว่าที่จะได้เริ่มทำหนังสือออกมาอย่างเงี้ยนะ
ฝรั่ง ครับ เราต้องบินไปหาเขาเขาบินมาหาเรา
อ่า
มาดูว่าศักยภาพเราเนี่ยถึงไหม
อ๋อ
distribution การกระจายหนังสือทั่วประเทศเนี่ยมีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะค่ะ
เขาก็มาดู ไปมาเขาก็ happy กับเรา
อ่ะเพราะฉะนั้น character แบบไหนล่ะที่เหมาะที่กับที่จะทำหนังสือ FHM
ก็ต้องเป็นคนสนุกสนานร่าเริง
อ่ะ
นะฮะเป็นคนที่ สบายๆกับชีวิตแต่ว่าถึงเวลาเอาจริงเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องมีเขาเรียกอะไรมีความมุ่งมั่นมี determination
อ่า ค่ะ
ครับ
อย่างนี้สนุกสนานร่าเริงอย่างนี้ลง field จริงเลยไหมคะลงสถานที่จริงตะลุยราตรีดิฉันเปิดบ่อยนะคะ FHM เนี่ยดิฉันไม่ได้ซื้อค่ะคุณพี่
<laughs>
คือกลุ่มเป้าหมายหนังสือคุณพี่เนี่ยเป็นผู้ชายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นดิฉันก็ไปอ่านหนังสือเอาพี่ผู้ชายซื้อดิฉันก็เปิดโอ้โหมีแบบว่าทุกอย่างครบถ้วนอย่างตระเวนราตรีไปหาแบบสาวๆไปอะไรอย่างเงี้ยลงเองเลยไหมคะ
ก็ช่วงแรกๆก็ลงเองฮะคือตอนนี้ผมหยุดเที่ยวมาประมาณ 4-5 เดือนแล้วครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ก็เที่ยวเยอะเหมือนกัน
เอ๊ะเหตุไฉนทำไมหยุดคะ
เที่ยวค่อนข้างเยอะ ก็ คงเริ่มอายุเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็เพิ่งแต่งงานด้วย
ไฟหมด ไฟหมดอ้าวปะโท
ก็เลยใช้ชีวิตกับภรรยามากขึ้นนิดนึง
ปะโทก็บอกข้อแบบวันนี้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะคุณพี่อันนี้เป็นเหตุผลที่พี่ควรต้องหยุด
ครับ
อยู่แล้วค่ะพี่คะไม่ใช่ว่าพี่โอ้นานแล้วเบื่อไม่ใช่
แต่ก็มีนะนานๆทีแวบไป
แอบภรรยารู้ไหมคะ
ครับ
ภรรยารู้ไหมคะ
รู้ฮะก็โทรมาบอกว่าเออนี่กลับดึกนิดนึง
อ๋อ นิดนึงประชุมลูกน้อง
ครับก็ดูนะ6 โมงเช้าผมมาที่บ้าน
<laughs> นะคะแต่ว่าเขาบอกเป็นบก FHM เนี่ยต้องเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนแบบว่าสาวๆห้อมล้อมเยอะเป็นคนแบบจิ๊จ๊ะจ๊ะจ๊ะ จริงๆหรือเปล่าพี่
ไม่จริงครับไม่จริงเลยเป็นบรรณาธิการนิตยสาร FHM เนี่ยไม่ใช่อะไรที่ง่ายเลย
อืม
ยากมากๆเพราะว่าเราอยู่ในกฎระเบียบของฝรั่งด้วย
ค่ะ
นะครับรูปเล่มออกมาเนี่ยก็ต้องให้คล้ายคลึงกับoriginal ของ FHM
ค่ะ
แล้วก็เวลาผมไปเที่ยวอะไรเงี้ยผมก็ไปกับเพื่อนไปกับ น้องๆที่บริษัท
ค่ะ
ก็จะ enjoy กันเองจะไม่ได้แบบ
อืม
ผมจะเป็นประเภทไม่เดินเข้าไปจีบสาว
อันแน่
แต่ก็ไม่ได้แปลว่ารอให้เขามาจีบ
อ่ะแล้วยังไงล่ะพี่
คือผมชอบให้มันเกิดขึ้นพร้อมกัน
จิตใจตรงกันดึงดึงดึงอ่ะมองตารู้ใจปิ้งปังแบบว่าประกายเกิดกลางอากาศอย่างนี้เลย
ครับ
อ๋อ
ถ้าแบบสไตล์แบบเดินไปน้องขอเบอร์หน่อยสิอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่สไตล์เรา
ไม่ใช่ บกเขาว่าอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้นั่นไม่นี่คุณเชื่อเขาหรือไม่ดิฉันเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งค่ะต้องฟังทีมงานเขาดีกว่าเขาอาจจะให้ความกระจ่างมากกว่านี้นะคะพี่ปุ๋ยคะ เดี๋ยวเขาจะโผล่ออกมาค่ะอันแน่
<laughs>
อันแน่ อันแน่
ตายแล้วความแตกเลยงานนี้
อ้าวไหนไหนดูหน่อยสิคะนั่น ในทีมงานเขาว่ายังไงบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือต้องเป็นผู้ชาย แล้วก็ต้องมีความสนุกสนานร่าเริง แล้วก็ต้องชอบอ่านหนังสือ ภาษาอังกฤษต้องคล่องต้องเก่ง เพราะว่าFHM เป็นหัวนอกหัวอังกฤษเราก็ต้องมี communicate กับต่างประเทศค่อนข้างบ่อยอะค่ะ และที่สำคัญคือต้อง outgoing มีสไตล์ด้วยสำคัญมาก <laughs> คงจะเหมาะที่สุดแล้วพี่ปุ๋ย เพราะว่าพี่ปุ๋ยมีทุกอย่างที่ปิ่มพูดออกไปตั้งแต่แรกก็คือ 1 เป็นผู้ชาย 2 คือมีสไตล์ 3 คือภาษาอังกฤษเก่งเก่งมากคล่อง
ฝากถึงพี่ปุ๋ยนะครับว่าพี่ปุ๋ยเป็นเจ้านายที่ดีที่สุดคนหนึ่งตั้งแต่เคยทำงานมานะฮะถ้าพี่ปุ๋ยเห็น น้องๆว่าทำงานหนักอะไรเงี้ยกรุณาพิจารณาขึ้นเงินเดือนให้หน่อยก็ดีนะครับ
คุณปกรณ์ครับ ผมรู้สึกว่าคุณปกรณ์นี่ได้เจอกับ <laughs> นางแบบสวยๆเซ็กซี่ทุกคนเลยนะครับนี่ดูนะครับ คุณปกรณ์จะมีความทุกข์บ้างไหมครับ <laughs> แล้วถ้าคุณมีความทุกข์เนี่ย คุณปกรณ์คลายความทุกข์ยังไงครับ <laughs> อยากรู้ เพราะผมว่าอาจจะได้ไปคลายมั่ง
คือสองคนแรกเนี่ยคือเป็นรองบกอีกคนหนึ่งเป็นบกแฟชั่น
บกแฟชั่น ครับ
ส่วนคนสุดท้ายนี่ไม่ได้อยู่ในกอ FHM กับอะไรเขานะคะคุณผู้ชมค่ะแต่เป็นแฟน
<laughs>
FHM แบบเหนียวแน่นคือคุณเอกวิชัย
ครับ
ถามหน่อยว่าแหมผู้ชายที่ห้อมล้อมไปด้วยหญิงสาวแต่น่ะมีความทุกข์ไหม
ก็ความทุกข์มีทุกคนนะฮะผมนี่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างทุกข์เยอะเพราะว่า
อืม
เวลาทำนิตยสารเนี่ยทำด้วยตัวเองซะมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็ปัญหาเรื่องงานนี่ก็เยอะ นะครับแล้วก็มันเป็นการทำงานที่สู้กับเวลา
อื
นะครับวันนี้ต้องเสร็จต้องเป๊ะๆๆๆเลย
ม ใช่ในสายตาตัวบกเองถ้าให้มองผู้หญิง เซ็กซี่ในสายตาพี่ปุ๋ยเนี่ยผู้หญิงที่เซ็กซี่เป็นยังไงบ้างแบบไหนที่เรียกว่าเซ็กซี่
ก็ต้องมีทุกอย่าง นะฮะเนื้อนมไข่มีหมดเลยคือความสูงต้องได้
อันนี้คือรูปแบบ physical คือแบบว่า เรื่องรูปร่างล่ะ
physical look ใช่
มีหน้าอกมีสะโพก
ครับ
มีเอวเป็นเอว
นะฮะขาเขอเรียวยาวแขนสวยมือสวยต้นคอสวย
ขาเป็นขา อืม อ่า
จมูกดีแก้มสวย
ค่ะ
กรามตรงนี้สวยอะไรอย่างเงี้ยคือต้องมีครบทุกอย่างครับ
ติ่งหูดี
อันนี้ผมบังได้
เอาผมบังได้ อะไรอีกดีอ่ะ
<laughs>
คือแบบดูละเอียดล่ะดูละเอียดล่ะอันนี้ดู
ยังไงถ้ากล้องจับหน้าคุณกาละแมนี่อย่างนี้เลยฮะ
เซ็กเสื่อมค่ะ
พิมพ์นี้เลย
<laughs> ไม่ต้องมาจับดิฉัน
<laughs>
นี่เรานี่คือรูปร่างภายนอกถ้าภายในล่ะมันมองให้เห็นถึงความเซ็กซี่ได้ไหม
ได้ฮะความคือเวลาพูดคุยกับผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยจะมีความเซ็กซี่อยู่ในตัว
อย่างเช่นไงคะ
บอกไม่ได้จริงๆฮะคือต้องมี conversation กัน
ต้องได้ลองพูดคุยกัน พี่ปุ๋ยคะ
และอันนี้คือเสน่ห์ของผู้หญิง
ปุ๋ยคะอย่างเงี้ย
<laughs> คุยกับคุณเอกนี่ไหมฮะอันนี้
<laughs> แนวหื่นๆเหมือนกันนะหื่นๆเหมือนกันอ่ะพูดในเรื่องชูรักชูรสในช่วงแบบนี้ก็ต้องมีเรื่องเซ็กส์ค่ะ พี่ปุ๋ยเองเปรียบเซ็กส์เหมือนกับอะไรพี่
เหมือนอะไรฮะเหมือน กาแฟถ้วยแรกตอนเช้า
โอ้โหย
ดื่มเข้าไปแล้วตื่นเลย
ขนาดนั้นเลย
พร้อมวันนี้พร้อมทั้งวันพร้อมที่จะลุยต่อ
กาแฟพี่เป็นกาแฟดำกาแฟใส่นมหรือกาแฟใส่น้ำตาลหรืออะไรคะ
กาแฟดำฮะที่ดื่มในห้องแอร์
เหรอ นี่โอ้โหนึกภาพออกกันเลยนะคะนึกภาพออกตามกันไปเลย
เย็นๆ
เขาบอกว่าแหม สุดยอดของความอะถ้าให้กาแฟเนี่ยนะถ้าเปรียบเป็นกาแฟของพี่เนี่ยสุดยอดกาแฟของพี่มันจะเป็นแบบไหน
มันเป็นได้ทุกอย่างนะครับ ผมดื่มได้ทั้งกาแฟดำ
แน่
กาแฟใส่นม
แน่
นะฮะใส่ครีมหรือไม่ใส่น้ำตาลเลยก็ยังได้
โอเลี้ยงได้ไหมคะพี่
ได้ทุกอย่างครับ
แน่ เอ้ยหนักใจไทยภรรยาเขาจริงๆเลยอ่ะถ้าสมมติ ถ้านี้อันนี้เปรียบเป็นกาแฟถ้าสมมติเปรียบผู้หญิงเป็นดั่งอาหาร อาหารที่พี่ปุ๋ยชอบเป็นอาหารแบบไหน ต้องรับประทานกันในบรรยากาศยังไงหรือเปล่า
เปรียบเทียบนะฮะ
เปรียบเทียบ
ก็คงเป็น <coughs> กะเพราไก่
หรอ
ราดข้าว
ทำไมอ่ะ
มันเผ็ดนะฮะ
นี่
เผ็ดเผ็ดร้อนๆนะฮะแล้วก็ไปนั่งกินกันตามใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเอาบรรยากาศ
อ่าฮะ นะไข่ดาวมีไหมคะพี่
ไข่ดาวไม่ต้องใส่ครับ
<laughs> เรามีของเราอยู่แล้ว เรามีของเราอยู่แล้วเราไม่ต้องพึ่งคนอื่นนะคะอ่ะแล้วเขาบอกว่าปกติเนี่ย เราก็ต้องกินอาหารกันวันละ3 มื้อ3 เวลา อย่างพี่ปุ๋ยเองเนี่ย ขนาดนั้นเลยไหมต้องกินตลอดเวลาไหมหรือยังไงอดได้บ้างไหม
ก็ ผมเป็นคนหิวบ่อย
โอ้โห
<laughs> ตื่นมาก็ต้องโจ๊กก่อน
อยู่ได้จาก
กลางวันก็ต้องกะเพรา
นะ
ตอนเย็นก็อาจจะไปดินเนอร์กินสเต็ก ก่อนนอนก็อาจจะมีของหวานนิดหน่อย
ทุกมื้อ ทุกมื้อนี่แล้วของว่างมีไหมคะของว่างระหว่างมื้อระหว่างวัน
มีฮะจุบจิบมีผมชอบมาก
โอ้ตาย เข้ามาคุณเหมาะเหลือเกินคุณเหมาะกับการที่เป็นบก. FHM เหลือเกิน อ่ะในคอลัมน์คุณก็บอกว่ามีนี่ Sex outdoor ใช่ไหมคะถามคนนั้นถามคนนี้ถามดาราอุ้ยก็ช่างตอบกันนะอะไรต่างๆนานาเนี่ยหลายคนเลย ถามบก.บ้าง มีคนมาถามคุณไหมคะ
มีไหมฮะไม่ทราบจำไม่ได้คิดว่าคงไม่เคยมี
พี่ บก. FHM มีไหมล่ะ outdoor แบบพี่ไปเคยถามคนอื่นเขาเนี่ยมีไหมคะ
ก็ ระเบียงใต้ต้นไม้
อืม
ชายหาด ในรถอะไรพวกนี้มันก็เป็น
อืม
standard อยู่แล้ว
เหรอคะ
<laughs> ครับ
มีความตื่นเต้นเร้าใจมากกว่า indoor ไงคะคุณพี่
คือมันให้ความรู้สึกที่ว่า แปลกไปจาก
อ่า
ปกติที่เราเค
ค่ะ
ยปฏิบัติมานะฮะอย่างเช่น
อ่า
ถ้าเป็นสถานที่ที่แบบ คนชุกชุมหน่อย
อ่า
เราก็จะได้ความรู้สึกที่แบบ กลัวคนเขาจะเห็นฮะหรือว่าเอ๊ะมีใครมองหรือเปล่าหรือว่าต้องหลบตรงไหนอะไรยังไงเงี้ยมันได้ความรู้สึกตรงนั้น
อืม เพราะหนุ่มคนนี้ตื่นเต้นเหลือเกินเร้าใจมากๆออกตัวล้อฟรีขนาดนี้
แต่นั่นสมัยเด็กครับ <laughs>
ออกตัวขนาดนี้เขาดูแลเรื่องรถด้วยนะคะคุณเดี๋ยวนี้เขามีหนังสือด้วยใช่ไหมใช่ไหมพี่
ครับก็มีเนี่ยฮะเป็นเทคโนโลยีที่คือ
เล่มเลย
stuff
สตาฟ
แล้วก็
อุ้ยวุ้นเส้นขนาดนั้นแล้วก็ค่ะ
รถยนต์ คาครับ
ความรักตอนนี้เป็นยังไงคะ
ก็ดีครับดีมากเลยสดชื่นแล้วก็
ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็หวานแล้ว
หวานมาก
อาจารย์อิจฉาซะเหลือเกินแต่งงานมาที่กี่เดือนนะคะ
<laughs> เมื่อ16กุมภาครับ
โอ้ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองแต่ว่าเอ๊ะ คุณก็แต่งงานแล้วความรักหวานชื่นดื่มด่ำขนาดนี้แต่ทำไมมีผู้ชายผิวสีเข้มให้ความเป็นห่วงเป็นใยคุณผู้ชายคนนี้ดิฉันก็รู้จักค่ะ ดิฉันก็งงมากเหลือเกินว่าคุณเอาเขามาเป็นที่ปรึกษาได้อย่างไร อ้าวฟังเขาซะหน่อย
อยากฝากว่าอย่าทำงานมากนัก ให้ตักตวงความสุขจากชีวิตครอบครัวบ้าง นะคือมีอะไรที่รู้เนี่ย มีอะไรที่เอามาใช้ในการทำหนังสือเนี่ย เอาไปใช้กับแฟนบ้าง ฝากแค่นี้แหละ
อะไรคะทำไมเขาต้องมาบอกอย่างนี้ด้วยคะ
คือ
คุณเอกราชเนี่ย
ผมทำงานค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะฮะก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรเป็น perfectionist
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยไว้ใจใครให้ใครมาทำแทน
ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ
ก็เลยกลายเป็นจะทำเองซะหมดเลย
อื
คราวนี้เนี่ย
ม
พี่หนุ่ยแกก็คงเห็นว่า ทำงานเยอะอยู่ออฟฟิศดึก
ค่ะ
นะครับอย่างว่าคือมันสู้กับเวลาทำนิตยสารแล้วไม่เล่มเดียว3เล่ม
ค่ะ อืม
วางแผงไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นพอนี้วางแผงปุ๊บก็ต้องมาไฟท์กับอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
อย่างเงี้ยฮะเป็นไซเคิลรอบเดือน
อืมก็อาจจะทำให้มีเวลา
ก็เลยอยู่ออฟฟิศเยอะ
ให้กับครอบครัวน้อยไปสักนิดหนึ่งหรือเปล่า
ครับ
อืมขนาดนี้วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับบก. FHM ในวันนี้นะคะดร.ปกรณ์หรือว่าพี่ปุ๋ยของเราขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้ต้องขอบคุณด้วยค่ะสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้ดูสิถ่ายกันจนค่ำมืดเลยนะคะขอบคุณมากโนเบิลวาน่าวัชรพลนะคะที่เอื้อเฟื้อบ้านในการถ่ายทำในวันนี้